เผยข้อมูล vivo X80 บน Google Play Console ใช้ชิป Dimensity 9000 พร้อมจอ Full HD+ เรียกว่ามีข้อมูลเผยมาระยะหนึ่งแล้วนะครับสำหรับสมาร์ทโฟนรุ่น vivo X80 Series ที่เป็นว่าที่สมาร์ทโฟนเรือธงรุ่นใหม่จากตระกูล X Series ซึ่งก่อนหน้านี้ได้มีข้อมูลของ vivo X80 Pro Plus ปรากฏบนแอป Geekbench ที่ระบุว่าใช้ชิปเซ็ต Snapdragon 8 Gen 1 ล่าสุดก็ได้มีข้อมูลของ vivo X80 ปรากฏขึ้นบน list ของ Google Play Console พร้อมเผยสเปคออกมาด้วยครับ โดยมีข้อมูลสเปคของ vivo X80 ที่ปรากฏบน list ของ Google Play Console คือมีหน้าจอแสดงผลความละเอียด Full HD+ 1080 คูณ 2400 พิกเซล ความหนาแน่น 440 พิกเซล per inch ใช้ชิปประมวลผล MediaTek MT6983 Dimensity 9000 GPU เป็น Mali G710 ให้แรมมาที่8 GB บนระบบปฏิบัติการ Android 12 นอกจากนี้ยังได้เผยภาพตัวเครื่องด้านหน้า ที่มีดีไซน์จอขอบโค้ง และเจาะรูฝังกล้องหน้าตรงกลางด้านบน ส่วนสเปคอื่นของ vivo X80 คาดว่าจะมีหน้าจอแสดงผลแบบ AMOLED ความละเอียด Full HD+ ขนาด 6.78 นิ้ว ความหนาแน่นของพิกเซลอยู่ที่ 400 พิกเซล per inch มีอัตรา refresh rate 120 Hz ใช้ชิปประมวลผล Dimensity 9000 ให้แรมสูงสุด 12 GB ส่วนรอมสูงสุด 512 GB บนระบบปฏิบัติการ Android 12 ให้กล้องหลังมาทั้งหมด 3 ตัวมีทั้ง กล้องตัวหลักใช้เซ็นเซอร์ Sony IMX 886 ความละเอียด 50 ล้านพิกเซล พร้อมระบบกันสั่นแบบ OIS กล้องตัวที่ 2 เป็นเลนส์ Ultra Wide ความละเอียด 12 ล้านพิกเซล และกล้องตัวที่ 3 เป็นเลนส์ telephoto ความละเอียด 12 ล้านพิกเซล สามารถซูมแบบ Optical Zoom ได้ 2 เท่า ส่วนกล้องหน้าความละเอียด 32 ล้านพิกเซล ให้แบตเตอรี่มาที่ 4,500 มิลลิแอมป์รองรับระบบชาร์จเร็ว 80 วัตต์อีกด้วยครับ คาดว่าสมาร์ทโฟนรุ่น vivo X80 จะเปิดตัวที่ประเทศจีนในวันที่ 25 เมษายนนี้ครับ
ก่อนจบคลิปนี้ฝากกด Subscribe กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ